สวัสดีครับสวัสดีครับนะครับวันนี้ทางรถบ้านมือสองขอนแก่นนะครับหรือวัฒนชัยเจริญรถบ้านสำหรับท่านใดนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมอย่าลืมนะครับฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกด Subscribe กับรถบ้านมือสองขอนแก่นด้วยนะครับฝากเป็นกำลังใจกันด้วยแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเมื่อมีรถใหม่ๆเข้ามาส่วนท่านใดนะครับที่ไม่สะดวกติดตามทางช่อง YouTube ผมเองก็มีที่เพจ Facebook นะครับให้ท่านพิมพ์ค้นหาคำว่ารถบ้านมือสองขอนแก่นฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามให้ผมหน่อยนะครับสำหรับวันนี้นะครับขออนุญาตอัปเดตหน่อยนะครับผมไม่ได้ลงคลิปค่อนข้างหลายวันอยู่พอสมควรนะครับนะฮะว่ารถคันไหนมีราคาไหนบ้างแล้วก็มีคันไหนที่ ปรับราคาลงบ้างนะครับนะฮะเริ่มแต่คันแรกก็จะเป็น Mitsubishi Strada นะครับเป็น 4 wheel เครื่องยนต์ 2.5 นะครับตัวนี้จะเป็นตัวหายากนะครับนะฮะจะเป็นอินเตอร์เทอร์โบจากโรงงานนะครับ 2.5 คันนี้มีฟรีล็อกให้ยางดีสีเส้นล้อแม็กลายหยดน้ำสวยๆนะครับภาษีไม่ขาด สีสันนะฮะค่อนข้างโอเคในระดับหนึ่งนะครับแต่ถ้าอยากจะสวยบอกมาได้นะครับเดี๋ยวผมเก็บรายละเอียดงานสีให้เพิ่ม 10,000 บาทเดี๋ยวเก็บให้นะครับผมนะฮะมีบันไดข้างมี roll bar กันชนท้ายเดิมๆของเขาสวยๆนะครับนะฮะ นี่ครับผมนะฮะรายละเอียดเดิมๆไปดูในคลิปนะฮะที่เจาะจงรีวิวคันนี้โดยเฉพาะก็ได้นะครับผมนะภายในสวยมากเป็นรถคุณตานะครับนะฮะ รถคุณตาคันนี้ไปซื้อมาจากอำเภอบ้านผือนะฮะจังหวัด อุดรธานีนะครับผมนะฮะเล่มเอกสารพร้อมโอนนะครับภาษีไม่ขาดอยู่ที่ 159,000 นะครับอยากเก็บสีสวยๆก็เพิ่ม 10,000 บาทนะครับเดี๋ยวเก็บให้แล้วก็ฟรีจัดส่งฟรีเปลี่ยนของเหลวให้ด้วยนะครับ แล้วก็คันนี้เป็นคันมาใหม่นะครับนะฮะอันนี้ตัดให้พี่เอแล้วนะครับนะฮะอันนี้มาใหม่ยังไม่เคยลงนะฮะยังไม่เคยลงคันนี้เป็น D4D ปี 2002 นะครับนะคันนี้ยางสวยนะครับเป็นรุ่น G นะครับก็คือรุ่นท็อปนะครับ รุ่น G เครื่องยนต์ 2.5 แกว่าจะเอาไปเก็บรายละเอียดก่อนนะครับถึงจะลงขายให้ลูกค้านะครับนะฮะก็รอติดตามได้เลยนะครับหรือสอบถาม ก่อนได้ติดต่อพี่เอได้เลยคันนี้นะฮะของพี่เอแกจะมี D4D ประมาณ 3 คันนะฮะคันสีทองไปเก็บสีแล้วนะครับแล้วก็คันอีกคันหนึ่งอยู่ด้านหลังนู่นนะฮะ คันนั้นอยู่ที่ 89,000 นะฮะได้คอกด้วยคันนี้แกถอดคอกออกนะครับผมนะฮะ แล้วก็รถตู้นะฮะรถตู้ตอนนี้ยังอยู่นะฮะสถานะนะฮะเดี๋ยวจะอัปเดตรีวิว อีกรอบหนึ่งอย่างชัดเจนนะครับนะฮะก็เนื่องจากนะฮะจริงๆลูกค้าว่าจะมารับนะฮะอันนี้ต้องบอกประวัติก่อนว่าเป็นยังไงนะครับรถคันนี้ลูกค้าตั้งแต่มาดูวันแรกนะฮะ รถผมมาถึงนะฮะไม่รู้ว่าลูกค้ามาจากไหนแล้วก็มาดูแล้วก็ ดูสภาพแล้วก็แจ้งอยากให้ทำนู่นนี่นั่นให้นะครับก็ทำตามลูกค้าลูกค้าอยากได้ล้อแม็กก็ทำล้อแม็กใส่สเกิร์ตใส่นั้นติดฟิล์มให้ทำความสะอาดประดับประดาให้ต่างๆนะครับฟรีเปลี่ยนของเหลวให้หมดเรียบร้อยนะครับ ลูกค้าก็ตกลงกันแล้วก็มัดจำ 10,000 นะครับ รอวันที่โอนก็ผมบอกว่าภายใน 1 เดือนนะครับผมนะฮะเพราะว่า เอกสารรอจากบริษัทอยู่นะครับนะฮะว่ารถคันนี้ก็คือเป็นรถของโรงเบียร์นะครับนะฮะก็เขาให้ 1 เดือน ทีนี้ลูกค้าบอกขอรับรถก่อนได้ไหมขอรับรถก่อนมารอบ 1 รอบ 2 รอบ 3 นะครับนะฮะแต่ลูกค้าก็ไม่รู้ว่าเป็นอะไรพาอะไรมานะท่านพี่ผู้ชายไม่ยากนะฮะแต่พี่ผู้หญิงนะค่อนข้างยากถามเรื่องเอกสารผมบอกว่าภายใน 1 เดือนมันคือข้อตกลงภายใน 1 เดือนไม่ได้ผมยินดีคืนเงินนะครับแต่ลูกค้านะครับก็ออกทางแบบนะฮะ อย่างว่านะครับผมนะกลัวทุกอย่างนู่นนี่นั่นนะครับนะฮะแล้วก็จะ นัดผมจะรับวันนี้แล้วก็ พอมาแล้วก็จะไปทางอื่นแล้วก็นัดวันนี้แล้วก็มาอีกประมาณนี้นะครับก็เลยผมว่าน่าจะไม่มีผลดีนะครับถ้าลูกค้าไม่ไว้ใจทางเรานะครับก็เลยตกลงคืนเงินกันไปนะครับก็ไม่เป็นไรให้เขาคืนไปนะครับเขาจะได้สบายใจของเขานะฮะนะก็จริงๆพี่ผู้ชายแกอยากได้มากนะครับ นะก็ไม่อยากให้มีปัญหาแล้วก็ถ้าไม่ไว้ใจกันซื้อกันต่างคนซื้อ ทั้งคนซื้อคนขายนะฮะ ไม่มีความพอใจต่อกันเดี๋ยวมันจะมีปัญหานะครับผมไม่อยากให้ ไม่มีความสุขทั้งสองฝ่ายนะครับก็เลยคืนเงินลูกค้าไปก็เลยรอคันนี้นะครับเดี๋ยวผมตกแต่งเพิ่มเติมไปนะครับ เดี๋ยวมาดูในส่วนของ วันที่เล่มมาแล้วกันผมจะรีวิวแบบละเอียดอีกทีนึงจะดีกว่านะครับเพราะว่าผมจะตกแต่งเพิ่มเติมอยู่ก็คือ จะใส่สเกิร์ตนะใส่สเกิร์ตแล้วก็ นะฮะ มีเพิ่มเติมนิดๆหน่อยๆเข้าไปนะครับนะฮะอย่างเช่นพวกนี้ก็ใส่เข้าไปนะครับนะฮะตกแต่งแต่ภายในเป็นเดิมๆนะฮะคันนี้คือป้ายฟ้าตั้งแต่ เริ่มต้นนะฮะไม่ใช่รถรับจ้างนะครับไม่ใช่รถล่องนะครับผมนะฮะนี่ก็ใส่เพิ่มเติมนิดๆหน่อยพอสวยงามนะครับนะฮะแต่ล้อเป็นล้อใหม่นะฮะนี่ลูกค้าอยากได้ก็เลยซื้อใส่ให้ ก็ไม่เป็นไรนะฮะก็เดี๋ยวรอดูตอนเล่มมาเดี๋ยวผมจะรีวิวละเอียดอีกทีนึงถ้าหารถตู้อยู่คันนี้รับรองไม่ผิดหวังนะฮะผมลองขับขี่ดูแล้วสมรรถนะปกติทุกอย่างนะครับเปลี่ยนของเหลวให้เรียบร้อยทั้งหมดทุกอย่างด้วยนะครับเพราะว่าวันนั้นลูกค้าว่าจะมารับนะครับ แล้วก็ มาคันนี้นะครับนะฮะปี 2010 นะฮะเป็น VN Turbo นะครับเป็น ตัว 144 แรงม้าคันนี้สีสันสวยนะครับแต่แค่ฝุ่นนะครับไม่รู้จะล้างไงล้างวัน 2 วันก็ประมาณนี้เลยนะครับนะฮะ เป็น Smart Cab นะฮะปี 2010 เล่มพร้อมโอนภาษีไม่ขาดอยู่ที่ราคา 219,000 ฟรีเปลี่ยนของเหลวฟรีจัดส่งให้นะครับไกลแค่ไหนก็ส่งให้ได้นะครับผมนะฮะสำหรับคันนี้นะครับแล้วก็คันนี้ก็เดี๋ยวปรับราคาลงวันนี้จะรีวิวเดี๋ยวล้างใหม่นะครับเดี๋ยวรีวิวให้ดูแล้วลองขับนะฮะ ถ้าหารถเก๋งนะครับตัวประหยัดนะครับนะฮะแล้วก็การขับขี่ที่สมรรถนะดีดูภูมิฐานดีหน่อยก็ประมาณตัวนี้นะครับกลางๆนะครับนะไม่ใช่ city car ตัวเล็กนะครับ อันนี้เป็น CNG โรงงานเดี๋ยวมาดูกันเป็นรถมือเดียวป้ายแดงนะครับภาษีไม่ขาด ในส่วนเลขไมล์ก็ 100,000 นิดๆนะฮะ 105,000 ประมาณนี้เป็นไมล์แท้นะครับผมเดี๋ยวรอดูตอนเย็นเดี๋ยวผมจะล้างทำความสะอาดแล้วก็ รีวิวนะใหม่ทีนึงส่วนราคาลงเยอะแน่นอนนะครับฟรีจัดส่งเหมือนเดิมฟรีเปลี่ยนของเหลวให้เหมือนเดิมถ้าช้าอดแน่นอนคันนี้นะครับเดี๋ยวดูตอนเย็นเดี๋ยวบอกราคาใหม่อีกทีนึงนะครับจะตัดออกสักคันนะฮะสำหรับรถเก๋งนะครับจะเหลือไว้แค่พวกรถกระบะนะครับ แล้วก็คันนี้นะครับเป็น 4 wheel Vigo นะครับผม 2.5 4 wheel หาตัวประหยัดเครื่องยนต์ นะไม่ได้ใช้เครื่องยนต์ใหญ่ 2.5 ก็เพียงพอแล้วนะครับวิ่งทางไกลดียางใหม่ 4 เส้นนะครับเป็นยางใหม่นะฮะยางใหม่ยังไม่ได้วิ่งอะไรใช้งานนะครับมีวิ่ง เข้าออกหน้าเต็นท์เท่านั้นเองนะครับคันนี้ซักฟอกภายในเรียบร้อยนะครับผมนะฮะสีสันสวยนะครับรถเดิมบางไม่มีชนหนักนะครับนะฮะเครื่องยนต์ดีมาก 4 wheel ดีไม่มีปัญหานะครับนะฮะหาอยู่ไม่ผิดหวังแน่นอนคันนี้ก็อยู่ที่ราคา 200,000 300,000 200,000 300,000 299,000 ขออภัยด้วยนะฮะก็สลับสับสนไปนะครับมองไปที่สตาร์ด้าก็เลยไปคิดราคาคันสตาร์ด้านะครับ 299,000 ฟรีจัดส่งให้ทั่วไทยฟรีเปลี่ยนของเหลวให้ 5 อย่างนะครับรับประกันเครื่องเกียร์ 1 เดือน รับประกันการโอนย้ายให้นะครับนะฮะสำหรับคันนี้ นะฮะก็ฝุ่นเต็มเหมือนกันนะครับนี่ ก็ฝุ่นนะฮะ อันนี้ก็ล้างเมื่อ 2 วันเหมือนกันนะครับ ช่วงนี้ทำใจหน่อยนะครับแต่ส่งมอบลูกค้าก็คือล้างใหม่ทั้งคันเหมือนเดิมนะฮะ แล้วก็ นะฮะคันนี้นะครับ Strada เมื่อวานขี่คันนี้ไปนะครับไปดูรถของไทยน้ำทิพย์นะฮะ ก็มีพ่อแกให้ช่วยไปซื้อรถให้นะครับนะฮะ จริงๆเราก็ไม่อยากจะซื้อนะครับเพราะรถเราไม่ได้เห็นตัวรถนะฮะก็เอาคันนี้ไปเมื่อวานไปที่โคราชนะครับไปไทยน้ำทิพย์โคราชแล้วก็วิ่งไปที่ ไทยน้ำทิพย์สุรินทร์นะครับผมนะฮะอีก ทีหนึ่งนะครับแล้วก็กลับมาตั้งแต่ตี 5กลับมาถึงนี่ประมาณ4 โมงเย็นนะครับนะฮะทำเวลาอยู่พอสมควรก็วิ่งอยู่ที่110 120ประมาณนี้นะฮะคันนี้ก็คือวิ่งทางไกลได้แน่นอนความร้อนไม่มีปัญหานะฮะคือผมทำคันนี้จริงๆทำไว้ขี่มากนะฮะเอาสิ่งที่ดีใส่คันนี้ไปค่อนข้างเยอะนะครับนะฮะเพราะว่าใช้คันนี้บ่อยบางทีก็ขี่กลับบ้านนะฮะซื้อของกลับเข้าร้านนะครับคันนี้เป็นตัวยกสูงรับรองวิศวะเรียบร้อยล้อยางรับรองวิศวะเรียบร้อยนะครับมีฟรีล็อกให้4 wheel ใช้งานได้ปกติสีสันสวยนะครับนะสีสันสวยภายในสวยนะครับ นะ4 wheel ดีนี่อุปกรณ์ทุกอย่างยังอยู่นะครับเมื่อวานเอาไป นะฮะ ก็ไปกลับไม่มีปัญหาเรื่องความร้อน นะฮะ ขับขี่ดีแอร์เย็นนะครับผมนะฮะอัตราเร่งดีมีเทอร์โบอินเตอร์นะครับอันนี้ก็อยู่ที่ราคา 209,000 ฟรีจัดส่งทั่วไทยฟรีเปลี่ยนของเหลวให้ 5 อย่างนะครับผมนะฮะ ก็สนใจติดต่อมาได้นะครับเดี๋ยวล้างสวยๆส่งมอบอีกทีหนึ่งตอนนี้คือนี่ครับอยากใจยังขึ้นนะฮะแต่อันนี้ขี่นะเมื่อวานขี่ไปไม่หลุดเฉยนะฮะโอ้โหเหนียวมากนะฮะ อ่ะแล้วก็คันนี้นะครับนะฮะเราติดต่อพี่ได้เลยตอนเดียวนะครับนะฮะ TFR 90 แรงม้านะครับปี 35 คันนี้เป็น 90 แล้วนะครับมีพวงมาลัย power นะครับคัสซีดีมีคอกให้สีสันก็ตามสภาพภายในแอร์เย็นอยู่นะครับนะฮะอัตราเร่งก็โอเคนะฮะจูนปั๊มแล้วก็วิ่งดีอยู่นะครับ คันนี้ก็อยู่ที่ 79,000 นะฮะติดต่อต่อรองแกได้แต่ภาษีต้องต่อ 2 ปีนะครับ แล้วก็คันนี้เป็น D4D นะครับ D4D 89,000 นะปี 2002 นะครับเป็นตัว E นะครับกระจกไฟฟ้านะครับแอร์เย็น ภาษีไม่ขาดนะครับนะฮะภาษี 68 มีนา นี่ได้คอกด้วยคันนี้จะได้คอกด้วยนะครับผมนะฮะ 89,000 บาทเท่านั้นเองนะครับนะก็รอดูถ้าลูกแกก็บอกว่าคร่าวๆนะฮะถ้ายังไม่จบลูกค้าก็น่าจะไปเก็บรายละเอียดสีเพิ่มเติมนะฮะก็น่าจะตั้ง เพิ่มอีกประมาณ 20,000 แกบอกว่าอย่างนั้นนะครับ อาจจะทำสวยนะครับติดต่อแกได้เลยนะครับผมคันนี้ แล้วก็คันนี้นะฮะอันนี้เป็นรถทางเราเองนะครับนะฮะนิสสันมิกเอ็มนะครับปี 2534 35 ประมาณนี้นะครับ คันนี้แอร์เย็นนะครับผมนะฮะแอร์เย็นใช้งานได้ปกติภายในประมาณนี้นะครับนะฮะ body มี ติดผุบ้างบางจุดนะฮะอย่างเช่นกระบะนะครับผมนะ แต่สีโดยรวมคือพอดูได้นะฮะจะหนาๆภายในรอนกระบะก็ยังดีอยู่นะครับยังสภาพดีอยู่ คันนี้ นะฮะ 69,000 นะครับไม่มี power แต่ว่า เครื่องยนต์ดีไม่หนักนะครับไม่หนักมากเท่าไหร่นะครับเครื่องยนต์เป็นฝาแดงนะครับ BD 2005 ได้เครื่องยนต์ฝาแดงนะครับนะฮะ เครื่องยนต์ 2,500 ซีซีนะครับผมนะฮะสตาร์ทติดง่ายไม่ต้องเผาหัวเพราะตัวนี้ไม่มีระบบเผาหัวนะครับ นะฮะเปิดสตาร์ทได้เลยเหมือน TFR นะครับไม่ต้องเผาหัว เป็น เครื่องยนต์ direct นะครับผมนะฮะนี่ครับ นี่ เอาไปใช้งานนะครับคุ้มนะครับมี header ด้วยวิ่งดี ถ้าเอาไปใช้งานคือคุ้มนะครับนะฮะ ไม่ได้ไปแต่งโชว์ถ้าไปแต่งสวยแต่งโชว์คันนี้ไม่แนะนำนะครับเอาไว้ใช้งานจริงๆนะครับนะฮะทรงก็สวยอยู่ ครับมีล้อแม็กให้ นะฮะ 69,000 บาทนะฮะติดต่อมาได้นะครับประมาณนี้นะครับแล้วก็อีกคันหนึ่ง Strada ของผม 4 ประตูนะฮะเหมือนสีเดียวกันกับตัวนั้นเลยนะครับนะก็เอาไปเก็บรายละเอียดสีอยู่เดี๋ยวมาดูราคาอีกทีหนึ่งนะครับนะขอปรับราคาเพิ่มขึ้นนิดนึงนะครับเพราะว่าไปเก็บรายละเอียดสีนะครับสนใจโทรเบอร์ 0982744279 0982744279 ID Line 0944754441 นะครับอยากดูรถตัวจริงรบกวนโทรสอบถามก่อนว่ามีติดนัดติดจองไหมถ้าไม่มีติดนัดไม่มีติดจองผมให้ท่านมาที่ตำบลท่าพระอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนะครับผมนะฮะโทรก่อนนะครับจะได้ไม่เสียเวลาส่วนท่านใดที่อยากจะให้จัดส่งนะครับ ก็โทรมาได้นะครับมัดจำ 10,000 ส่วนที่เหลือรอจ่ายที่หน้าบ้านท่านได้เลยนะครับก็ฝากไว้เพียงแค่นี้สำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับ